สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกทุกคนครับ มื้อนี้ครับ มาแห่เจ้าบ่าว อยู่ที่ แก้งสนามนาง โคราชนะครับ กับทีมออดิโอหน่วยที่ 1ครับมื้อนี้ครับ ก็รถแห่มาตั้งท่าแล้วครับ เจ้าบ่าวอยู่พู้นพู้นรถตู้ อยู่พู้นครับ บัดนี้สิทำการ sound check นะครับ check sound check sound เอาเด้ เหนียวใส่หลังไปก็แล้วล่ะพี่ นั่ <laughs> นน่ะหลังนี่ หม่อนเข้าไปใส่มือนะ ทำการ sound check นะครับ นักดนตรีมาพร้อมแล้ว หนาวครับมื้อนี้ แต่เช้าพู้นตั้งแต่2 โมงเช้าพู้น เริ่มแห่2 โมง ฮอด 11 โมง มาม่วนนำกันครับ มาม่วนนำกันเผื่ออยู่ใกล้ เพิ่นเดี๋ยวนี้แต่ว่าสิเอาไปลงให้ทีหลังดอกหวา สิแห่อีกบ้านหนึ่งเข้าไปอีกบ้านหนึ่งครับ เซ่ครับเดี๋ยวเรามา sound check กันต่อเลยกันเดี๋ยว นี่ครับผมหลังจากที่นักดนตรีตั้งของแล้วเราสิทำการ sound check กันนะครับ โดยมี มือมิกขั้นเทพนะครับ พี่อ้อแอ้นะฮะ ขออภัยในการมือสั่นด้วยครับหนาวครับ นี่ครับพี่อ้อแอ้ครับ ขอเพลง sound check บ่มีลิขสิทธิ์ครับ เพลงหยังก็ได้ครับที่บ่มีลิขสิทธิ์
Happy Birthday เพลง Happy Birthday ไม่มีลิขสิทธิ์
แล้วแต่ครับ เอาอั่นเพียงคำอธิษฐานดูผมจำได้
จำได้แต่ว่าเสียงข่อยสิบ่รอด
อันนี้ก็ไอ้
ยังเขาดังอยู่ทางนั้นนี่ยังเขาเหยียบกระเดื่องตึมทางนั้นสิตึมน้ำเคยได้สังเกตว่า
บ่
มันไม่เหยียบกระเดื่องแต่ฟังมันตึมมันจะไม่ตึมทั้งนั้น
สะท้อน
สวัสดีครับ ไทยไปน่ะ
ก็ไทยแล้วเด้ครับสองรอบแล้วเมื่อเช้านี้
สวัสดีครับ
ลืมกด record
ตอนนี้ก็มาฟัง
งามเถอะ iPhone 12มา
การ sound check นะครับผม ออดิโอมือที่หนึ่ง
เนี่ยคือว่าเรื่องเทียมเนี่ย
ไอ้มาลองสาวเพลง
เฮ้ยไป
แดงคนจนครับ
<laughs> ยังก่อนงานแต่คนจนโอ้ยแล้วรอดกัน <laughs> ปิดแล้วกัน ลิขสิทธิ์ สิลองเศร้างานแต่งคนจนเอาไปซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อ ไปซ้ำนี้ก่อน
เอากับเครื่องเพลงอะไรต้องมาติดเนาะ
อายใส่ผู้ละแม่นละเบิ่งบ่ไปหาเลาะหาสัตว์มินขี่มาแต่ทางใด อายใส่ผู้ละเตละตำหัวใจให้เห็นอายยิ้มให้ปานไฟจูดไอตีปานไฟจูดไอตี ใจละลายปานไอตี อยากสิซิมซิมอายกองหมูอยากเข้าไปอยู่ในใจของอายต้องใส่ดวงคนหาได้ จังสิได้เป็นไปได้ละน้อง ใจประสงค์อายมาไหมมันฝันต่อโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ละนอโลมาใจน้องลายใจประสงค์ส่งจังได้ซื้อกางเกงใส่อายได้ยาวได้ใหญ่บ่แบ่งไผเลยน้องใจประสงค์อายขออนุญาตบาดเขาหากคือสิคมอำลำคันได้จำจะต่อใจประสงค์อายสุดปลายไม่หูบ่โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ละน้องสิเป็นไปได้บ่อาย สิเป็นไปได้บ่อายใจน้องประสงค์อาย อาย ไอ้ไอ้ไอ้เอ้ย ไอ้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 เอ้ย โอ้น้อไอ้เอ๋ย ใจน้องนี่ประสงค์อายขอแหลกอายสิได้บ่ ขอไอจีน้ำเด้ อน้องขอ พ่อได้คุยหยอกอายคันบ่ให้สิแลน้ำได้อาย อยากสิซิมซิมอายก่อนโมอยากเข้าไปอยู่ในใจของอายต้องใส่กระบวนท่าใด จังสิได้เป็นแฟนอายละน้อง ใจประสงค์อายมาไม้มันฝันต่อโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ละโนโลบาใจน้องเลยใจประสงค์ส่งจังได้ซื้อกางเกงใส่อายได้ยาวได้ใหญ่บ่แบ่งไผเลยน้องใจประสงค์อายขออนุญาตบาดคำหักคือสิคมอำลำคันได้จำจาต่อใจประสงค์อายสุดปลายไม่หูบ่โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ละน้องสิเป็นไปได้บ่อาย สิเป็นไปได้บ่อายใจน้องประสงค์อาย มักอะไรมักอายหูบ่มักอะไรมักอายหูบ่อายคนหล่อมีเมียละไปน่าจะน้องละพอได้บ่อายพอได้ละพอได้บ่อายตอบมาว่าได้สิให้กอดจักเทื่อมันบ่เหลือแล้วใจของน้องพร้อมสิยอมพร้อมเป็นของอาย บัดเกี่ยวคนหัวใจ เป็นของอายหูบ่ อายไอ้อายอายอายไอ้อายอายอายไอ้อายอายเอ้ยอายไอ้อายอายอายไอ้อายอายอายไอ้อายอายเอ้ย ใจน้อง ประสงค์อาย
ถ้า sound check แล้วแล้วมีไทบ้านมาบอก เพราะว่าเขาเจ้ามาบอกว่า กระจกแตกไปสองบาน กระจกแตกไปสองบานนะครับ หากล่องซาวอยู่นะครับ แล้วนี่ชี้มาบอกอีกรอบว่ามีคนป่วย ชี้มาบอกอีกรอบว่ามีคนป่วย เดี๋ยวนี้สิแห่เข้าไปส่งเจ้าบ่าว กันเลยจ้ะ